สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย เอ่อวันนี้นะครับก็ตามสัญญาครับผมผมจะไล่อัพ คลิปนะครับเอ่อในการเคลียร์หอคอยลูน่านะครับตั้งแต่ชั้น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ และไปจนถึง แปดสิบ นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคลียร์หอคอยลูน่าชั้น เจ็ดสิบ เนี่ยก็สามารถกดดู คลิปย้อนหลังของผมได้เลยนะครับผมอัพไว้ทุกคลิปแล้วนะครับตั้งแต่ชั้น สี่สิบ ถึงชั้น เจ็ดสิบ เลยโอเคครับเรากลับมาที่คลิปนี้กันต่อเนาะก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุยนะครับหอคอยลูน่าชั้น หนึ่งร้อยสิบ กันอ่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าทีมของตัวศัตรูเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับผมก็เริ่มจากมีหมาสองตัวนะครับผมแล้วก็ โทโมะนะครับตัวบอสแฟรงเกนสไตน์แล้วก็ตัว io นะครับผม ทีมนี้เนี่ยมัน ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับก็ ตัวที่มีปัญหาจริงๆก็น่าจะ io แหละครับแต่ว่ามันก็ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมที่เราจะใช้ในการผ่าน หอคอยลูน่าชั้น หนึ่งร้อยสิบ ธรรมดาเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ สำหรับทีมที่ผมใช้ในการเคลียร์หอคอยลูน่าชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ทีมครับทีมแรกก็คือพุดดิ้งชิซุรุนะครับ io มิซาโตะแล้วก็แคลซัมเมอร์นะครับทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมที่เอาไว้จัดการสามตัวหน้านะครับ ก็คือหมาสองตัวแล้วก็โทโทโมะจังนะครับผมสาเหตุที่ใส่ io เนี่ยก็เพราะว่า io เนี่ยมี skill ในการดึง ที พี ครับทำให้ io ของอีกฝั่งอ่ะมันไม่ได้รีบใช้ skill หมู่ที่มัน ทำให้ตีกันเองได้เร็วจนเกินไปนะครับเพราะปัญหาก็คือไอ้ skill charm หมู่ของ ตัว io เนี่ยนะครับมันทำให้เอ่อพวกตัวละครของเราตีกันเองแล้วมัน กลายเป็นว่าเราสูญเสียตัวละครเร็วเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ io มาช่วยดึง io เหมือนกันนะครับในคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับก็คือหลังจากที่ io ใช้ skill เอ่อ ulti แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าโทโมะของอีกฝั่งตีกับ io นะครับผมทำให้แบบเหมือนแบบมีตัวละครตัวที่หกนะครับในการช่วยช่วยเราทำ damage ด้วยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวบอสมันไม่ติด charm นะรู้สึกโอเคครับก็จบไปแล้วทีมแรกต่อไปทีมที่สองเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยคูกะนะครับซึมุกินะครับโมนิก้าชิโอริแล้วก็ตัวมาโฮะ สาเหตุที่ใส่ซึมุกินะครับเพราะว่าหลังจากที่เราจัดการสามตัวหน้าไปแล้วนะครับก็คือมาสองตัวแล้วก็ตัวโทโมะไปเนี่ยก็จะเหลือ io ที่อยู่ข้างหลังบอสนะครับความพิเศษของตัวซึมุกิก็คือมันจะ โจมตีตัวที่อยู่ตำแหน่งที่สองนะครับแล้วกระชากขึ้นมาอยู่ข้างหน้าแทนนะครับผมพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย io เนี่ยมันก็เลยจะกระชากขึ้นมาอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซตตัวละครเนี้ยก็จะลุมใส่ damage ทั้งหมดที่ตัวเองมีเนี่ย รีบจัดการ io ให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากที่จัดการ io ได้แล้วเนี่ย มันก็จะเหลือบอสแค่ตัวเดียวแล้วถูกไหมครับเราก็รัว damage ให้มากที่สุดเท่าที่จะได้ครับ ทีมสุดท้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วยจุน โนโซมิ มาโคโตะ โทโมะ แล้วก็ยูคารินะครับอ่าแน่นอนครับหลังจากที่จัดการไม่ว่าจะเป็นหมาสองตัวโทโมะนะครับหรือว่า อิโอะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเหลือแค่บอสตัวเดียว เราก็ใส่ damage ไม่ต้องยั้งเลยนะครับ ใส่บอสตัวเดียวเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ที่ผมใส่ยูคาริเนี่ย อันแรกเลยก็คือยูคาริเนี่ยจะรีบ boost ที พี นะครับให้โทโมะได้ใช้ skill เร็วๆนะครับผม แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ ulti ของตัวยูคาริเองเนี่ยมันสามารถป้องกันเวท ได้ใช่ไหม ซึ่งบอสอ่ะมันมี skill ที่ชาร์จแล้วปล่อย damage โจมตีเวทหมู่นะครับ ซึ่งโล่ของตัวยูคาริสามารถป้องกัน damage ตรงนั้นได้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า สาม ทีมนี้นะครับ จะจัดการบอสชั้น หนึ่งร้อยสิบ ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ตีหมาสองตัวไปก่อนนะครับผม จะเห็นว่าโทโมะอีกฝั่งเนี่ยตีพุดดิ้งไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ เพราะว่าพุดดิ้งอ่ะมันมีค่าพลังป้องกันกายภาพที่สูงมากนะครับผม เพราะฉะนั้น damage ที่พุดดิ้งจะโดนจริงๆอ่ะก็คือ damage เวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวแฟรงเกนสไตน์หรือตัว อิโอะนะครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่ อิโอะมันก็ไม่ได้โจมตีพุดดิ้งแรงอะไรขนาดนั้นครับผม อ่ามิสโตะฮิวไป ตอนนี้เราจัดการหมาสองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป้าหมายของทีมแรกนะครับ ก็คือจัดการไปให้ถึงโทโมะนะครับ คือถ้าจัดการโทโมะได้เนี่ย ก็คือเราบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับสิ่งที่น่ารำคาญของตัว อิโอะเลยนะครับ ก็คือมันทำให้ตัวละครเราตีกันเองครับผม อ่ามิสโตะฮิวคืนไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราจัดการ เอ่อ ยังจัดการโทโมะไม่ได้นะครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเคครับผม ก็ตอนนี้เราก็จัดการโทโมะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปดูทีมที่สองกันนะครับ เดี๋ยวสังเกตช็อตนี้ให้ดีนะครับ ซึโมกิเนี่ยดึง อิโอะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วทีเนี้ย ตัวละครของเราทั้งหมดเนี่ยจะรุม damage ทั้งหมดใส่ตัว อิโอะนะครับผม โดนชาไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น phase นวดบอสแล้วนะครับ ก็คือ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของหน้าที่ที่จัดการบอสจริงๆอ่ะมันคือทีมที่สามไง อันนี้ก็คือแบบทีมนี้เหมือนเป็นทีมที่ทำหน้าที่ต่ออย่างเดียวนะครับ เนื่องจากตัวบอสเนี่ยมันมีความสามารถในการโจมตีตัวละครตำแหน่งที่สองนะครับ เราก็เลยต้องใส่คูกะเนี่ยในการยั่วยุนะครับผม แล้วก็ใส่มาโฮในการฮิวยื้อนะครับผม ไม่งั้นซึมุกิของเราเนี่ยได้ตายไวแน่ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะ สำหรับทีมที่สอง โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่สามกันต่อเลยดีกว่า โอเค ทีมที่สามเข้าสู่สนามแล้วนะครับ อ่า นี่แหละครับ ไอ้ท่าระเบิดตัวเนี่ยแหละที่มันจะโจมตีโดนทุกคนเลยที่อยู่ในแผนที่นะครับ อ่า มาโคโตะเจาะเกาะครับ ติดคีด้วย อ่า เราใช้โนโซมินะครับ ยั่วยุให้บอสโจมตีโนโซมิก่อน อ่า ตอนนี้เรากางโล่ยูคารินะครับ จะเห็นว่าตะกี้นะครับ ตอนบอสระเบิดตัวเนี่ย มันติดโล่ยูคาริพอดีเลยนะครับผม อ่า มาโคโตะเราเกือบตายนะครับ ไม่เป็นไร เจาะเกาะไปก่อน จังหวะนี้นะครับผมกด ulti ของโนโซมิก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าโนโซมิเนี่ยมันมี ulti ของโนโซมิเนี่ยนะครับมันมีความสามารถในการเพิ่ม damage กายภาพให้กับเพื่อนในทีมนะครับ โทโมะเลยจะตีแรงขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับชั้น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นเพชรหนึ่งร้อยเมตรนะคะแล้วก็เศษของโทโมะสามชิ้นนะครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหอคอยลูน่าชั้น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ยังเหลืออีกเอ่อสามคลิปด้วยกันนะครับ ก็คือชั้น แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมน่าจะรีบอัพให้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผม RailGunZ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ